การวางจิตในการให้ทาน จะให้อานิสงส์ใหญ่ ถ้าเราวางจิตที่ถูก เพื่อนๆรู้ไหมว่าพุทธะเนี่ยเป็นผู้ที่รอบรู้จริงๆ จากการที่ครูริชี่ได้ศึกษาพุทธวจนะ โดยเฉพาะเรื่องการวางจิตในการให้ทานจะรู้สึกทึ่งมากเลย ท่านรู้ได้อย่างไรว่าคนเราเวลาทำทานเนี่ยจะคิดแบบไหน ท่านสรุปมาได้ได้หกแบบ หกแบบก็คือคนทั่วไปเนี่ยจะคิดอย่างนี้ ก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ทำทานโดย มีจิตผูกพันในผลให้ทานโดยมุ่งการสั่งสมให้ทานโดยคิดว่าเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้ ก็คือแบบที่หนึ่ง ซึ่งผลของการให้ทานแบบเนี้ยก็คือตายไปแน่นอนได้ผลทำทานได้ผลอยู่แล้วได้เป็นสหายได้เป็นเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกาก็คือชั้นแรก แต่หลังจากที่เทวดานั้นน่ะตายแล้วอะไปไหน ตายแล้วก็ไป ลงนรก ซึ่ง มันไม่โอเคใช่ไหม อ่ะแบบที่สองคืออะไร แบบที่สองคือคนที่ทำทานโดย ไม่ได้เป็นแบบแรก แต่คิดว่าทำทานนั้นเป็นการดี ซึ่งผลของการทำอย่างนี้ก็ดี ก็คือตายไปไปเกิดเป็นเทวดาชั้นที่สองคือชั้นดาวดึงส์แต่ถามว่าเทวดาเหล่านั้นตายแล้วไปไหน ตายแล้วไปลงนรกอีก แบบที่สามให้ทานโดย ไม่คิดสองแบบแรก คิดแบบที่สามคือให้ทาน